พี่ๆครับดูตอนนี้นะ มืดขุดไปลึกมากๆเลยเจอไม่มืดสภาพ
ไม่เจอใช่ละ
นะ ไม่ไม่มีวี่แววว่าจะเจอเลยนะครับพี่ๆตอนนี้ ไม่มีวี่แววว่าจะเจอเลยอ่ะพี่ๆโอ้ยทำไมมันหายากหาเย็นอย่างวะ ไม่รู้ว่า มันไปอยู่ตรงไหน ส่วนไหนนะพี่ๆนะ หายากหาเย็นแท้
โอ้ย
โอ้ย ชิอะไรวะ ไอ้ ไอ้มืด ไอ้มืด
อะไรจะละ
น้องเขามาแล้ว
ไหนจะละ
ชัดเจนเลย พี่ เล่นเอาผมตกใจมากๆเลย นู่นนะ